เขามีเขาล้มล้างระบบพระมหากษัตริย์อะ
อ๋อไม่ไม่ได้ล้มล้างครับ
อ๋อน้องเขาไม่รู้เรื่องเลยเหรอคะ
เราต้องช่วยกัน
อ๋อช่วยกันหมายความว่าไงคะ
เราต้องช่วยกันรักษาสถาบันเอาไว้
อ๋อ
ดูแล
พวกเธอช่วยกันรักษาสถาบันแต่ว่าพวกเธอไปยกนิ้วสามกีบต่อต้านหมดพระมหากษัตริย์หมดว่าร้ายต่างๆนานาพวกเธอมันไม่ใช่นะคะน้องเราคนใต้เราต้องรักษาพระมหากษัตริย์สถาบันเรา เนี่ยพวกเธอไปจาบจ้วงด่าพ่อแม่ของพระองค์ท่านด่าท่านด่าราชวงศ์หมดมันไม่ถูกต้องนะคะน้อง จริงอะน้องเป็นเรื่องใหม่โดยพี่ศึกษาดูเลยเนาะ ข่าวทุกอย่างนี่พี่ดูเลยไปจับจ้วงยังไงไปด่าพ่อด่าแม่พระองค์ท่านยังไงถ้าใครมาด่าพ่อด่าแม่เราอะเราจะเจ็บปวดแค่ไหน นี่พระองค์ท่านโต้ตอบไม่ได้เลยอะถูกเด็กเมื่อวานซืนด่าพ่อด่าแม่ถ้าเป็นเธอมีคนมาด่าพ่อแม่เธอเธอเจ็บปวดไหม
เราต้องเก็บปวด
เธอเจ็บปวดและเธอเห็นไหมเธอไปเข้าร่วมกับเขาได้ยังไงอะ ในเมื่อเขาออกไปสามนิ้วสามกีบอะ
ช่วยกัน
อ๋อเราต้องช่วยกันปกป้องดิไม่ใช่มาช่วยกันทำลาย
มันมีวิธีการปกป้อง
อ๋อนี่ไม่ใช่ไม่นี่ไม่ใช่ปกป้องปกป้องโดยการไปด่าพ่อด่าแม่ท่านเหรอนี่คือการปกป้องเหรอ ใช่เหรอ ใช่เหรอนี่การปกป้องเหรอ
เดี๋ยวเรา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 ศึกษา
อ่าศึกษามาหมดนี่ละเอียดหมดดูข่าวตลอดเวลาเลย พรรคอื่นน่าไม่สนใจเลยพรรคอื่นใครจะเอาอะไรพรรคกล้าพรรคอะไรไม่รู้แต่พรรคสามกีบนี่คือมันไม่ใช่ไงพรรคก้าวไกลอะล้มล้างสถาบันนะเธอใครมาด่าพ่อด่าแม่เธอเธอจะรู้สึกยังไงนี่พระองค์ท่านเฉยนิ่งเฉยถูกด่าพ่อด่าแม่ด่าบรรพบุรุษ กษัตริย์ไปทำอะไรให้พวกเธอนักหนาเหรอ ไปถามดูด้วย กษัตริย์ทำอะไรให้ เธออย่ามาหาเลยเสียงอ่ะคนใต้อ่ะ เขารักสถาบันยิ่งชีพรักพระมหากษัตริย์รักกษัตริย์ พวกเราอยู่ใต้การดูแลของพระมหากษัตริย์ เนี่ยค่ะเพื่อนๆดู เสียใจมากเลยว่าเออเป็นแบบนี้ ก็บอกเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่รู้เรื่องและธนาธรนี่ไอ้ปิยบุตรนี่ไปขึ้นสามกีบด่าว่าท่านด่าราชวงศ์ต่างๆนานา ด่าด่าสถาบันกลด่า ใครมาด่าพ่อแม่เราอะเราจะรู้สึกยังไงนี่ด่าว่าพระองค์ท่านด่าไปถึงปู่ย่าตายายท่าน นึกดูถ้าเป็นเราเราจะรู้สึกแค่ไหน เพื่อนๆเราจะรู้สึกอย่างไร ใครมาด่าพ่อด่าแม่เราเนี่ยเราเป็นแม่ค้าธรรมดาเนี่ยใครมาด่าพ่อด่าแม่เราเนี่ยเราจะยืดหยุ่นไหม โอ้เธอด่าว่าจาบจ้วงสารพัด อยากจะรู้อยากจะทราบเหมือนกัน เพื่อนๆเราอยากจะรู้อยากจะทราบจริงๆเนี่ยมาหาเสียงทุกครั้งก็ถามทุกครั้งถามคำเดียวว่าสถาบันกษัตริย์ไปทำอะไรให้ท่านเหรอ พวกถึงพวกพรรค ก้าวไกลพวกนี้จึงแหมจาบจ้วงเหลือเกินจริงๆหมดสิ้นความอดทนจริงๆกับสถาบันพรรคนี้ค่ะ เพื่อนๆมันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาหาเสียงอีก เราเราเราใช้อ่าวิธีสุภาพชนเราก็ถามดู พรรค รู้เหรอบอกว่าไม่รู้ไม่รู้ได้ยังไงอะโทรทัศน์ลงข่าวไปอะไรไป ไปจับจ้วงด่าว่าท่านด่าว่าพระบรมราชินีด่าว่ารอเก้าด่าว่ารอห้าด่าว่าสถาบัน เมื่อสมัยก่อนท่านไปสนช้างมาให้เราสู้ตัวต่อตัวเราจึงได้แผ่นดินนี้มาอยู่ น่าอยากจะรู้ อยากจะรู้เธอบอกว่าเธอจะมาปกป้องปกป้องโดยการริดรอนสิทธิอำนาจของท่านเหรอ จะมาปกป้องสถาบันเหรอนี่การปกป้องสถาบันเหรอไปด่าพ่อด่าแม่เขาเนี่ยไปปกป้องสถาบันได้ยังไง ไปด่าได้ยังไง ใครมาด่าพ่อด่าแม่เราอะเราจะรู้สึกยังไง เออใครจะรู้สึกยังไงใครมาด่าพ่อด่าแม่เราอะ เออเราอยากจะรู้เป็นเธอเป็นเพื่อนเพื่อนเป็นยังไงบ้าง นี่ด่าพ่อด่าแม่ด่ารอเก้าด่าพระราชินี ด่าหมดด่าไปถึงพระญาติพระวงศ์สูงส่ง ต้องหารู้ไหมว่าเออเขาชนช้างมาให้เรา ตู้ศึกมาให้เราทุกอย่าง ก็ จะมาปกป้องสถาบันเหรอ ปกป้องโดยการด่าพ่อด่าแม่พระองค์ท่านนี่เหรอ เออ คนไทยรักแผ่นดินรักพระราชวงศ์ เป็นคนมีสามัญสำนึก วันนี้คุณด่าพระองค์ท่านได้คุณคุณ คุณทรยศแผ่นดินทรยศสถาบันวันหน้าคุณก็ทรยศประชาชนตาดำๆอย่างพวกเรานี่แหละ นี่คือเรื่องจริง วันนี้คุณบอกว่าคุณจะมาปกป้องสถาบันเหรอไปด่าพ่อด่าแม่ท่านเนี่ยเหรอปกป้องสถาบัน เออ คนไทยไม่ใช่คนโง่โดยเฉพาะคนใต้เนี่ยเชื่อเลยอะ เขาไม่ได้ไม่รู้ไม่เห็น อย่ามาพูดว่าไม่รู้เลยธนาธรหนุนสามกีบธนาธรไปยกนิ้วขึ้นต่อต้านพระเจ้าแผ่นดิน และนั่นหัวหน้าพรรคตัวจริง แม่ คนไทยกินข้าวไม่ใช่กินแกบไม่ใช่กินหญ้า ที่ไม่รู้เรื่องอะไร
มันเป็นวิธีคิดที่ พี่น้องประชาชน
จริงๆค่ะเพื่อนๆจริงๆนี่มาหาเสียงอีกแล้วบอกว่าไม่ต้องมาแผงนี้อะแผงนี้รักสถาบันยิ่งชีพแล้วก็กินข้าว กินข้าว คนชุมพรกินข้าวทุกคนแม่ค้าในตลาดสดชุมพรกินข้าวทุกคน ไม่ใช่กินหญ้า
ยี่สิบสี่มกราคม
ไม่ใช่กินหญ้า
ว่า ปราศัย
แม่บอกไม่รู้ไม่รู้ได้ยังไงอะ ขนาดเรื่องนี้ยังไม่รู้แล้วจะไปรู้เรื่องอะไร ขนาดสถาบันขนาดแผ่นดินขนาดชาติยังทรยศได้และต่อไปจะไม่ทรยศแบบพวกเราเหรอพวกเราตาดำๆไม่ทรยศเหรอ เออคุณไม่ทรยศเหรอคุณเห็นไหมล่ะคุณไปไหว้เสด็จเตียเสด็จเตียท่านสาปแช่ง คนทำลายแผ่นดินคนทำลายราชวงศ์ท่านสาปแช่งเสด็จเตียอย่าไปไหว้เลยเข้าไปไหว้ท่านก็สาปแช่งแล้ว แม่
ไม่น่าจะผิดกฎหมาย
มันสมควรไหมล่ะไม่ต้องมาหาเสียง ก้าวไกลไม่ต้องมาหาเสียงสามกีบไม่ต้องมาหาเสียงแผงนี้จังหวัดชุมพรนี้มาล่อนไปหมดถามเลย ถามหมด ถามมากี่รอบก็จะถามว่า พระเจ้าแผ่นดินเราไปทำอะไรให้พวกเธอเหรอพวกเธอถึงได้มาด่าพ่อด่าแม่ท่านพระราชวงศ์ไปทำอะไรให้พวกเธอเหรอพวกเธอถึงมาก่นด่าท่าน ถ้าใครด่าพ่อด่าแม่เราแบบนี้มั่งจะเป็นยังไงอะ ใครมาด่าพ่อด่าแม่เราแบบนี้มั่งยังไงเอาถามไม่ตอบ ถามบอกไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องแล้วจะมาเป็นสสได้ยังไงขนาดเรื่องแบบนี้คุณยังไม่รู้เรื่อง คุณยังไม่รู้เรื่องว่าหัวหน้าพวกคุณเป็นยังไง พรรคพวกคุณเป็นยังไงคุณยังไม่รู้เรื่อง จริงๆเป็นเพื่อนจริงๆก็บอกแล้วไงว่ามากี่ครั้งก็อย่าถาม ถ้าพรรคก้าวไกลมากี่ครั้งก็อย่าถามถ้าพรรคอื่นเรารู้ว่าเออเขาไม่มีจาบละล่วงพรรคจะเป็นพรรคอื่นนั่นเราไม่อะไรเลยแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะเลือกกันเลย แล้วแต่เพื่อนว่าเห็นพรรคไหนแต่ถ้าพรรคนี้เราขอเหอะ จริงๆ พรรคนี้อ่ะจาบจ้วงจาบจ้วงด่าพ่อด่าแม่พระองค์ท่านโถพระองค์ท่านก็นิ่งเฉย ทำอะไรไม่ได้ถ้าพวกพวกเราไม่ลุกขึ้นมาปกป้องกันปล่อยให้ด่าเด็กให้เด็กเมื่อวันซืนก่อนด่าอยู่ใช่เหรอคะมันใช่เหรอคะ มันใช่เหรอนี่เหรอร่วมปกป้องมันบอกว่ามันร่วมปกป้องร่วมปกป้องโดยการด่าพ่อด่าแม่พระองค์ท่านนี่เหรอร่วมปกป้อง เออร่วมปกป้องยังไง บอกไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องยังไง ถ้าคุณไม่รู้เรื่องคุณจะมาเป็นสสพวกเราได้ยังไง โอ้คุณจะมาเป็นสส แต่พวกคุณไปก่อนด่าสถาบันกษัตริย์ คุณก็ไปก่อนด่าไปด่าว่าพ่อแม่พระองค์ท่านด่าว่าตระกูลของพระองค์ท่าน เราปู่ย่าตายายมาสอนให้มีบุญคุณสอนให้กตัญญูรู้คุณ แต่นี่ไปด่าไปด่าไปด่า นึกดูว่าใครมาด่าพ่อด่าแม่เราเจ็บช้ำแค่ไหนนึกดู นี่โถยด่ากลด่าว่าด่าพ่อพ่อรอเก้า พระแม่ราชินี บุญคุณของท่านนะยิ่งใหญ่หลวงนักมาตั้งแต่สมัยไหนแล้ว จริงๆ โอ้ ยอมเลย
เลือกพลังประชา
จริงๆยอมค่ะกี่ครั้งกี่ครั้งมากี่ครั้งก็จะถามนี่แหละ ว่าพระเจ้าแผ่นดินไปทำอะไรให้นักหนาพรรคก้าวไกลเอ้ย เอาไปทำอะไรให้
ประกาศ จะเลือกไทย
ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็เพิ่งเห็นนี่แหละไม่ได้รู้ตัว
การเมืองที่คุณหมอถึงมองเห็นว่าเป็นคนไม่ดี
ค่ะ มามาหาในตลาดเลยมาหาเสียงเลยถามถามสองรอบแล้ว ก็ไม่มีใครรู้จะปกป้องเขาบอกเขาจะปกป้องถามว่าปกป้องเหรอเขาบอกจะปกป้องสถาบันนี่เหรอวิธีการปกป้อง ออกมาก่อนด่าท่านมาด่าว่าท่านเนี่ยคือการปกป้องของพวกเขาของพวกพรรคสามกีบของพวกพรรคก้าวไกลเขาบอกเขาจะออกมาปกป้องสถาบันเพื่อนๆการกระทำกับการคำพูดมันสวนกระแสกันเพื่อนๆ เธอจะมาปกป้องฉันแต่เธอมาด่าพ่อด่าแม่ฉันน่ะมันใช่เหรอ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะก็อยากจะถามมากี่รอบก็จะถาม มากี่รอบมากี่ครั้งก็จะถาม แต่เราไม่ไปก้าวก่ายแผงอื่นถ้ามาเขตเรามาแผงเรามาหน้าบ้านเรามาบ้านเราเราต้องถามค่ะเพื่อนๆเราต้องถามพวกเราเพียงเพลงแม่ค้าไม่มีเกียรติยศชื่อเสียงอะไรแต่เรามีความรู้สึกเรามีความรู้สึกที่จะจงรักภักดีต่อสถาบันนี่พกมาตลอดค่ะเพื่อนๆเพราะเรารักของพระองค์เรารักพระองค์ท่าน เรามีความ รักเคารพเทิดทูนในหลวงอยู่ตลอดมากี่ครั้งก็จะถามเพื่อนๆพรรคอื่นมาไม่เคยไม่เคยล้ำเกินเอาใครจะหาเสียงก็หาไป เอาพรรคกล้ามาเอาเราก็ยินดีต้อนรับเอาพรรคพรรคไหนไหนมาเรายินดีต้อนรับหมดค่ะเพื่อนๆแม่ค้าชุมพรยินดีต้อนรับเสมอค่ะแต่ว่าเออจะเลือกใครจะเลือกใครก็อีกเรื่องนึงแต่ถ้าว่าพรรคก้าวไกลมาเนี่ยมันไม่ใช่ค่ะเพื่อนๆมันเป็นพรรคที่ว่าล้มล้างสถาบันพรรคด่าพ่อด่าแม่พระองค์ท่านนะเพื่อนเราจะเลือกเหรอ ฮะวันนี้ทรยศต่อชาติต่อแผ่นดินวันนี้ทรยศต่อพี่น้องต่อชาติต่อแผ่นดินต่อพระมหากษัตริย์แล้ววันหน้ามันไม่ทรยศพวกเราเหรอคะเพื่อนๆคนแบบนี้เหรอที่จะนึกถึงประชาชนคนแบบนี้เหรอที่จะนึกถึงพวกเราประชาชนตาดำๆในเมื่อสถาบันอันเป็นที่รักยิ่งของประเทศเป็นแผ่นดินเป็นประมุขของแผ่นดิน บูรพกษัตริย์ เสียเลือดเสียเนื้อเสียสละมาเพื่อหาบ้านหาเมืองให้พวกเราได้มีที่อยู่อาศัยได้มีที่ทำกินปู่ย่าตายาย ต้นตระกูลของเราทำกันมาแบบนี้แบบนี้กันมาและเนี่ยดูดูมาทำกัน มากี่ครั้งอะก็จะถาม มากี่ครั้งก็จะถามค่ะเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนๆขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาทักทายให้กำลังใจค่ะอันนี้ก็มาไม่ได้ตั้งใจพอดีออกมาจากห้องน้ำมาเจอพอดีค่ะเพื่อนๆไม่เห็นค่ะเพื่อนวันนี้ไม่ได้ตั้งตัวเลย ไม่เห็นค่ะเลยไม่ได้อารัมภบทไม่เห็นค่ะแต่ถ้าผ่านมากี่รอบก็จะถามค่ะเพื่อนกี่รอบก็จะถามสำหรับพรรคก้าวไกลพรรคนี้พรรคสามกีบไอ้พรรคธนาธรไอ้พรรคไอ้อาจารย์ปิยบุตรหัวกุดนี่ไม่ไม่ไหวค่ะค่ะไม่ไหวไม่ไหวค่ะเพื่อนไม่ไหว ล้มล้างสถาบันจาบจ้วงสารพัดโธ่แผ่นดินแผ่นดินไทยที่พ่อแม่เขาปู่ย่าตายายเขาได้มีที่ซุกหัวนอนได้มีที่ทำกินได้อยู่อาศัยจนมาถึงรุ่นเรารุ่นลูกรุ่นหลานเราเนี่ยโถท่านมีพระบุญคุณมหาใหญ่หลวงนะคนไทยเรานิยมให้กตัญญูรู้คุณ เราต้องดูถึงพ่อถึงแม่ถึงปู่ย่าตายายของพระองค์ท่านพวกท่านเสียสละมาไปชนช้างฆ่าศึกมาไปเสียสละชีวิตมาไปฟันดาบฟันไหลออกนำหน้ามากว่าจะได้ ขวานไทยของเรามาแผ่นดินเนี่ยมันมันไม่รู้จะบรรยายยังไงค่ะเพื่อนๆมันไม่รู้จะบรรยายยังไง มันไม่รู้จะบรรยายยังไงกับคนเนรคุณชาติเนรคุณแผ่นดินคนแบบนี้ แต่พระเชื่อนะพระเชื่อพระเชื่อว่าคนไทยทั้งแผ่นดิน เก้าสิบเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า รักแผ่นดินไทยรัก สถาบันกษัตริย์เทิดทูนพระเชื่อเช่นนั้นและพระจะเชื่ออีกตลอดไป ใช่ถ้าเป็นแบบเจ๊ทุกคนก็ดีนะครับสุดยอดครับคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะตลาด ที่พัดสัมผัสมาพวกแม่ค้าในตลาดเนี่ยเราอยู่ใกล้ชิดเราได้คุยกันอยู่เสมอ พวกท่านทั้งหลายเหล่านี้แม่ถึงจะเป็นแม่ค้าตัวเล็กๆไร้ชื่อเสียงไร้เกียรติยศ แต่พวกเราก็มีศักดิ์ศรีในความเป็นคนไทยพวกเราเคารพเทิดทูนสถาบันทุกคนรักเทิดทูนสถาบันยิ่งชีพ
เป็นรุ่นโดนัท
มันน้อยน้อยใจจริงๆค่ะเพื่อนๆมามากี่ครั้งก็จะถามค่ะเพื่อนมาวันนี้มาถามค่ะพอดีเดินออกมาจากห้องน้ำมาเจอพอดีแต่ก็เจอในแผงเราไม่ได้ว่าไปละลานแผงอื่นเพราะเรา ไม่ใช่พวกถ่วนสถุนที่จะมาด่าใครต่อใครโดยไม่ชอบมาด่าพ่อด่าแม่เราไม่ทำเราไม่มีนิสัยเถื่อนสถุนแบบนั้น เราเป็นคนไทยเรามีความรู้ เรามีจรรยาบรรณที่ดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายเราอบรมสั่งสอนมาดีพูดก็พูดแบบมีเนื้อหาไม่ด่าได้ด่าย่าอับคาย เพราะพวกเราคือคนไทย ค่ะเพื่อนๆ
ยังไงเราก็จะไม่
<laughs> ลดอารมณ์มาหน่อยนึง <laughs> ขอบสวัสดีค่ะเพื่อนๆทักกันมามากมาย
เราต่อสู้
เอยูอีลิก
ทำดีถึงแม้
เอ miss you นะ ค่ะขอบคุณค่ะคุณรู้จักแล้วรักเลยค่ะขอบคุณค่ะคุณพี่นงยาวขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณวิรัตขอบคุณค่ะคุณหน่อยหน่อย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเพื่อนๆที่เอ่ยนามและไม่เอ่ยนามขอบคุณค่ะเพื่อนนพวรรณศรีชาติ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณวิโรจน์ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆค่ะขอบคุณเพื่อนจันเพน ขอบคุณนะเพื่อนใหญ่ ขอบคุณค่ะหัวเฮงแซ่จันขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณต้ามงคลขอบคุณค่ะคุณลาวันขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแม่น้องนายขอบคุณค่ะ ขอบคุณ วิโรจน์ขอบคุณมากค่ะคุณวิโรจน์ค่ะอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยนะคะค่ะอ่านบ้างไม่อ่านบ้างค่ะมองไม่เห็นไม่ได้ใส่แว่นตาวันนี้ ค่ะขอบคุณที่ทักทายเข้ามาค่ะไม่ได้ตั้งใจค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ก็ขอบคุณค่ะพี่สาวคนดีบุษรินเหล่าดึกขอบคุณนะคะพี่พอดีคณะก้าวไกลเขาเดินมาหาเสียงครั้งที่สองแล้ว ถ้าคณะอื่นเราก็ไม่ว่าแล้วค่ะเพื่อนแต่คณะนี้เราต้องถามหน่อยเราต้องถามหน่อยค่ะเพื่อนเราต้องถามหน่อยว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เราไปทำอะไรให้ ค่ะเราต้องถามค่ะเพื่อนๆแต่ก็คือไม่ได้คำตอบค่ะไม่ได้คำตอบ ไม่ได้คำตอบเพราะพระมหากษัตริย์ ไทยเราไม่เคยทำอะไรให้ใคร ค่ะขอบคุณค่ะเจ๊เจ๊ขอบคุณค่ะแหมออกมาจากห้องน้ำเจอพอดีเลยเจ๊เราต้องถามเราต้องถามค่ะเจ๊เราต้องถามเราต้องถามค่ะเพื่อนๆก็คือ เป็นแม่ค้าค่ะเพื่อนๆเป็นแม่ค้าด้วยกันแต่หัวใจพวกเรายิ่งใหญ่นะคะเพื่อนๆถึงเราจะเป็นแม่ค้าขายของ ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ ไม่มีอะไรเกียรติยศมากมายมาให้เราภูมิใจแต่เราก็ภูมิใจในความเป็นคนไทยที่รักชาติรักแผ่นดินรักพระมหากษัตริย์ของเราค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาทักทายค่ะก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆเพราะพวกเราเป็นพวกจงรักภักดีต่อสถาบันยิ่งชีพอยู่แล้วคนไทยค่ะมีอย่างที่ไหนค่ะเพื่อน พาคนไปถล่ม ศาลรอห้าซึ่งเป็นเสด็จเตี่ย ของเสด็จเตี่ยเรา ไปด่าว่าไปทุบศาลไปทำลายศาลรอห้าแต่มากราบขอพร ลูกชายคือองค์เสด็จเตี่ยของเราองค์เสด็จเตี่ยของเราท่านเกลียดอยู่แล้วไอ้พวกทำลายชาติบ้านเมืองทำลายสถาบันทำลายสกุลอาภากรของท่านท่านเกลียดอยู่แล้ว ค่ะเธอย่างเหยียบเข้าไปเนี่ยคำสาปของท่านเนี่ยมันก็ติดตัวเธอไปทุกคนแล้วค่ะ จะบอกให้รู้ไว้ เธอไปด่าว่ารอห้าเธอไปด่าว่าสถาบันกษัตริย์ เธอลืมไปแล้วเหรอว่า เสด็จเตี่ยเราอะก็เป็นหนึ่งในอาภากรเช่นกัน เป็นราชนิกูลเช่นกันเป็นลูกของรอห้าเช่นกันเธอคงลืมเธอคงไม่รู้เธอไปขอพรเสด็จเตี่ยให้เธอได้ โดยที่ว่าเธอไปด่าพ่อแม่ญาติปู่ย่าตายายของเขาเนี่ยนะเธอไปขอพรแต่เสด็จเตี่ย ขอบอกเสด็จเตี่ยนะมีคำสาปแช่งไว้ซึ่งศักดิ์สิทธิ์มากเลย เห็นผลทันตาดูใหญ่หน้าเหลี่ยมสิอยู่ใหญ่ตระกูลหน้าเหลี่ยมสิมีเงินมากมายมหาศาลแต่ไม่มีแผ่นดินจะอยู่แผ่นดินจะกบหน้าลูกไปทางหลานไปทางพ่อแม่เมียเมอแยกกันอยู่หมดนี่เหรอนอนกอดเงินนอนกอดบัญชีในกองเงินนี่เหรอคะเพื่อนมีความสุขนี่เหรอคะ ตายก็ยังไม่มีแผ่นดินจะอยู่แผ่นดินจะขวางหน้าไม่รู้จะฝังไว้ตรงไหนเลยต้องไปอาศัยแผ่นดินเพื่อนอยู่ นี่อะคะนี่คือผลของการ ทำลายล้างสถาบันทำลายแผ่นดิน มีจริงบาปบุญมีจริงบาปเวรมีจริงเพื่อนๆไม่ต้องชาติหน้าค่ะเพื่อนๆชาตินี้เราได้เห็นทุกคนค่ะเพื่อนๆแล้วเราจะดูจุด จุดจบของไอ้พวกพรรคส้ม ไอ้พรรคสามกีบนี้ว่าเป็นยังไงที่ทำลายสถาบันของเราที่ทำลายแผ่นดินไทยของเราเราก็คอยดูกันต่อไปเพื่อนๆเราขอดูกันต่อไปค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะเพื่อนๆค่ะที่ทักทาย <laughs> ไม่ค่ะอารมณ์มันขึ้น <laughs> ไม่ได้ว่านั่นอารมณ์มันขึ้นเพื่อนขาใครมาด่าว่าพ่อแม่เราอะเยพัดสู้ไม่ได้เยพัดก็จะสู้ค่ะเพื่อนขานึกดูใครมาด่าพ่อแม่ไอพัดน่าเจอ ไอพัดสู้ไม่ได้อะค่ะเพื่อนอาจจะสู้ไม่ได้ แต่สู้สุดใจอย่างดีมาแค่ตายค่ะเพื่อน นี่คือเรานี่คือเราค่ะเพื่อนและนึกถึงพระองค์ท่านตะค่ะเพื่อนถูกด่าว่าสารพัดถูกด่าพ่อด่าแม่ด่าวงตระกูล โดยที่ทำอะไรไม่ได้เลยถ้าไม่มีคนอย่างพวกเรามาคอยปกป้อง พวกพระองค์ท่านทั้งหลายจะอยู่กันยังไง ให้พวกเราคิดดูค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะต้า คุณต้ามงคลขอบคุณนะครับ ขอบคุณค่ะคนข้างวัดท้ายดอนขอบคุณค่ะ ของขึ้นแต่เช้าขอบคุณค่ะคุณบรรชัยคุณสาลี่ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณอุดมโอ้ยเข้ามามากมายเลยยังกดถูกเหรอคะเนี่ย เพื่อนเพื่อน ค่ะ ขอบคุณค่ะเจ๊หมาขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่สาวบุษรินค่ะ ขอบคุณนะคะคุณก้านะคะ ขอบคุณค่ะเพื่อนเพื่อน ค่ะอันนี้มันสุดๆแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เราพวกเราคนใต้ พวกเราคนไทยทั้งแผ่นดินกินข้าวกันนะคะเพื่อนทำอะไรกันไว้อะเรารู้กันอยู่ค่ะเดี๋ยวนี้ข่าวสารไม่ว่าจะเป็นข่าวช่องไหนช่องไหนก็ออกกันมาหมดปลาอะไรบ้างลูกสั่งได้ค่ะ โลละร้อยค่ะ ค่ะเลือกเอาเลยลูกค่ะ ค่ะเวรกรรมมีจริงค่ะเพื่อนๆเวรกรรมมีจริงต่อให้คุณมีแสนล้านพันล้านเดี๋ยวคุณนอนกอดเงินกอนเงินคุณนอนกอดตัวเลขในบัญชีอะเพื่อนสู้เราขายวันนี้ได้ยี่สิบบาทสามสิบบาทแต่เราได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่พี่น้องเราดีกว่าค่ะเพื่อนค่ะ ดีกว่าค่ะเพื่อน ค่ะคนที่ทำลายชาติทำลายแผ่นดินนะอยู่ได้ไม่นานค่ะเพื่อนๆไปขอพรเสด็จเตี่ยเสด็จเตี่ยสาบแช่งค่ะเพื่อนเสด็จเตี่ยสาบแช่ง โธ่ท่านจะให้พรได้ยังไงอะเพื่อนในเมื่อไปด่าพ่อท่านด่ารอห้าซึ่งเป็นพ่อของพระองค์ท่านน่ะ อย่าลืมว่าเสด็จเตี่ยนี่เป็นลูกของรอห้านะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะเพื่อนๆอย่าลืมค่ะเรื่องนี้สำคัญค่ะและคนไปด่าพ่อเขาอะ แล้วจะมาขอพรให้ชนะมาขอพรให้ดีอะขอถามที่ว่าใครจะให้ ค่ะไม่มีแล้วค่ะนั่นนะไปถึงก็คำสาปแช่งก็เกาะหลังแล้ว คำสาปแช่งของเสด็จเตี่ยเกาะหลังทุกคนทุกคนแล้วที่ว่าไปอ่ะ เพราะพวกเธอไม่ได้รักสถาบันพวกเธอจับจ้วงสถาบัน เธอบอกว่าเธอจะปกป้องสถาบันเธอบอกว่าปกป้องสถาบันเมื่อกี้ถามเขาบอกว่าพวกเราต้องช่วยกันปกป้องสถาบันพัดก็ย้อนถามไปคำนึงว่าการปกป้องของเธอนี่เหรอไปด่าพ่อด่าแม่เขานี่เหรอปกป้อง นี่เหรอการปกป้อง เออ นั่นแหละเพื่อนๆมันก็สุดๆค่ะเพื่อน ค่ะโอ้เข้ากันมาเยอะเลย <laughs> อ่านไม่ทันค่ะเพื่อนๆค่ะก็ขอบคุณค่ะพอดีวันนี้มันแจ้งวันนั้นน่ะก็เช้าหน่อยก็เพื่อนๆตื่นกันไม่ทันก็เข้าใจค่ะเพื่อนๆมันก็สุดละค่ะเพื่อนเราก็คือแค่แม่ค้าปลาเล็กๆคนหนึ่งแค่นั้นเองแต่ถ้าว่ามีโอกาสที่เราจะไถ่ถามได้เป็นกระบอกเสียงเล็กๆเพื่อลุกขึ้นออกมาปกป้องได้เราก็จะทำค่ะเพื่อนๆเราก็จะทำค่ะเราจะทำค่ะเพื่อนๆค่ะ ทำอะไรคะลูก อ่ะ อ๋อฝากไว้ก่อนใส่น้ำแข็งก่อนนะค่ะได้ค่ะลูกได้ค่ะ
ประเทศไทยนะคะที่มีแนวคิดและจะเริ่มเข้าสู่การปฏิบัติจริงไปดู
ค่ะค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะขอบคุณมากๆเลยสาลี่
เก็บกันมาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
สิ่งที่
คนไทยรักชาติรักแผ่นดินรักสถาบันกษัตริย์ใช่ค่ะเพื่อนค่ะใช่ค่ะพรรคอื่นเข้ามาเราไม่เคยว่าค่ะเพื่อนพรรคกล้าเข้ามาเราก็ยินดีค่ะพรรคประชาธิปัตย์เข้ามาเราก็ยินดีค่ะจะพรรคไหนพรรคไหนเราก็ยินดีทุกพรรคค่ะเพื่อนค่ะแต่ถ้าพรรคก้าวไกลมาขอถามค่ะเพื่อนค่ะเพราะว่าพรรคนี้ไปจับจ้วงไปด่าองค์สถาบันท่านค่ะคนไทยรู้ทั้งแผ่นดินค่ะเพื่อนค่ะที่เขาทำกันไว้หนัวติดคุกก็ยังมีอยู่รอคุกก็ยังมากค่ะเพื่อนเพื่อนค่ะเพราะเชื่อว่าคนไทยทุกๆคนต่างรู้ดีว่ามันคืออะไรค่ะเพราะเชื่อเพราะว่าคนไทยเราฉลาดค่ะเพื่อนกินข้าวไม่ใช่กินหญ้าค่ะเพื่อนค่ะค่ะ สวัสดีจ้า สาใคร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  ค่ะสวัสดีค่ะพี่สา สวัสดีค่ะเพื่อนละไมสวัสดีจ้า สวัสดีโคมรัตน์ สวัสดีนะคะกาลปะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ พวกเราคนชุมพรนะ เลือกใครเลือกใครมันอยู่ในใจแล้วค่ะเพื่อนค่ะ ใครทำดีใครทำอะไรไม่ดีใครสิ่งไหนดีเรามีคนที่เรารักคนที่เสียสละกับเราคนที่สู้กับเรามาตลอดพวกเรามีกันอยู่ในใจแล้วค่ะเพื่อนๆพัดเชื่อว่าทุกคนมีอยู่ในใจค่ะเพื่อนค่ะอะไรก็มาง้างหัวใจของพวกเราไม่ได้ ค่ะค่ะพวกเราไปต่อสู้กันมาเสียสละกันมายิ่งใหญ่แค่ไหนเสียสละหลบลูกกระสุนลูกระเบิดขึ้นไหน ค่ะพวกเราค่ะพวกเราเหมือนอย่างลูกหมีเนี่ยบอกโหยเพื่อนถ้าคนอื่นไม่รู้นะ แต่พวกเราเนี่ยที่ไปเสียสละที่ไปวิ่งหลบลูกระเบิดเนี่ยเรารู้กันเลยว่าเออ เธอทำเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินจริงๆนะลูกหมีเธอผลที่เธอได้รับคือ เธอถูกกฎหมายเธอถูกขับ เธอถูกกฎหมายว่าเธอผิดต่อกฎหมายติดคุกติดตารางถูกตัดสิทธิ์ต่างๆนานาพวกเราเห็นใจเธอนะ พวกเราเห็นใจเธอค่ะพวกเราเห็นใจไม่รู้นะคะสำหรับพัด พัดให้ลูกหมีค่ะเพื่อนสำหรับพัดพัดให้ลูกหมีพี่น้องวงวานของพัดพัดให้ลูกหมีเพราะอะไรเพราะเธอคือผู้เสียสละจริงเธอไม่ได้อยู่บนบนหอคอยงาช้างที่คอยรอรับความสำเร็จเหมือนคนอื่นๆเธอเป็นอย่างนั้นพัดเห็นเธอสู้กับพวกเราเธอไปอดหลับอดนอนไปกินข้าวไปตากแดดกับพวกเราไปโดนลูกกระสุนโดนลูกระเบิดกับพวกเรา ไม่รู้นะพัดว่าเราให้เธอลูกหมี ค่ะพัดให้เธอค่ะพัดเลือก สำหรับว่าพวกเธอจะคิดยังไงอะไรกันยังไงก็เราก็ไม่ลืม เพราะเราไม่ลืมที่พวกเราไปสู้ไปนอนกลางดินกินกลางทรายมาอย่างน้อยๆมันก็ไม่ใช่ละที่ว่า คนอื่นจะมาก้าวก่ายมันไม่ใช่ละอันนี้ก็เราก็ต้องรู้ว่าเขตใครเขตใคร เราเป็นแม่ค้าเขาเดินมาเรายังรู้เลยว่าโอ้คนนี้ซื้อของเรานะคนนี้ขาของเราคนนู้นไม่ใช่ขาของเรา เรายังไม่ก้าวก่ายก้าวร่วมอันนี้รู้อยู่ว่ายังไงเป็นอะไรเราก็ไม่ว่าค่ะเพราะคนเรา เป็นผู้ใหญ่กันแล้วทำอะไรก็ย่อมรู้ดีค่ะเพื่อนๆบอกตรงค่ะว่ารอบนี้ไม่ปลื้มค่ะไม่ปลื้มค่ะสงสารมากสงสารลูกหมีจับใจค่ะจากหัวใจจริงๆจากยายแม่ค้าปลาคนสดคนจนคนนี้ค่ะเพื่อนสู้ๆนะคะลูกหมีสู้ๆนะคะค่ะ เบอร์หนึ่งตลอดค่ะลูกหมีค่ะ ขอบคุณค่ะสาขอบคุณค่ะ เพราะเราเห็นเธอแล้วเราเห็นเธอสู้จริงๆสิ่งที่เธอได้รับคือการทรยศหักหลังเราเห็นเธอแล้วเราเห็นเราเห็นเราเห็นไม่ต้องมีใครมาบอกเราเห็นค่ะ ค่ะก็ด้วยรักจากใจจากยายแม่ค้าปลาคนนี้นะคะ ค่ะเพื่อนก็ขอ ขอพรเสด็จเตี่ยให้ปกป้องพวกเธอคนดีคนรักชาติรักแผ่นดินรักสถาบันยิ่งชีพ ขอให้พระบารมีเสด็จเตี่ยคุ้มครองพวกเธอทุกๆคนนะคะ รวมถึงตัวเราด้วยครอบครัวเราด้วย ค่ะเราพูดตามหลักความจริงเราถามด้วยความบริสุทธิ์ใจค่ะเพื่อนๆขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะทักทายเข้ามาเลยเยอะแยะมากมายเลยกล่าวนำมั่งไม่ได้กล่าวมั่งค่ะก็ต้องขอประทานโทษนะคะเพื่อนๆก็เรารู้ค่ะเพื่อนๆเราเป็นยังไงเรารู้ค่ะเพื่อนๆเราเราเคยไปรบไปสู้กันมาไปวิ่งหลบระเบิดกันมาไปนอนกลางดินกินกลางทรายกันมา เพื่อได้ชาติเราประเทศเรามาให้อยู่กินกันอย่างนี้เรารู้ค่ะพวกเราเป็นยังไงเรารู้เรามีคนอยู่ในใจของเราอยู่แล้วเพราะเรามองคนด้วยมองด้วยการกระทำไม่ได้มองด้วยเงินทองหรือไม่ได้มองด้วยอะไรเรามองคนด้วยการกระทำค่ะเพื่อนๆก็รักเพื่อนๆนะคะ รักเพื่อนๆค่ะรักพี่น้องคนไทยทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอพระบารมีองค์สมเด็จเตี่ยคุ้มครองนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เนี่ยยังแข็งแรงอยู่เลยนะคะเนี่ย